สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะวันนี้ครูพรรณนิภานะคะจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ ก่อนที่นักเรียนนะคะจะเข้าสู่บทเรียนนะคะนักเรียนต้องทราบถึงจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะหนึ่งบอกมาตราตัวสะกดได้ถูกต้องนะคะสองยกตัวอย่างคำได้ถูกต้องตามมาตราตัวสะกดนะคะสามอ่านและเขียนคำตามมาตราตัวสะกดได้ถูกต้องนะคะสี่ตระหนักถึงการอ่านและเขียนสะกดคำได้ถูกต้องนะคะ อ่าวันนี้นะคะคุณครูมีเพลงมาตราสะกดเก้าแม่นะคะมาให้นักเรียนได้ดูได้ฟังนะคะเชิญดูเชิญฟังได้เลยค่ะ
มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตรา แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกย แม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กกตะละลอกตอกแตก แม่กงตะละมงแท่งมงแม่กดละกระโดดโดดโดดแม่กดละเดิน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 แม่กบอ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 บ แม่กลมตะละบุมบุมบุมแม่เกยละละบายบายบายแม่เกยว้าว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  แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยมาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่ตะละลาลาลา มาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่เรียงตามมาตรา แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกย แม่ก็กาตะละลาลาลาแม่กกตะละลอกตอกแตก แม่กงตะละมงเท่งมงแม่กดละกระโดดโดดโดดแม่ก้นละเดิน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 แม่กบอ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 บแม่กลมตะละบุมบุมบุมแม่เกยละละบายบายบายแม่เกย ว้าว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  แม่ก็กากกกงกดก้นกบกลมเกยเกยมาตราสะกดเก้าแม่แต่ช้าแต่ตะละลาลาลา
อ่าเพลงก็จบไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ จากที่นักเรียนได้ฟังไปนะคะ มีกี่มาตรานะคะ มีทั้งหมด เก้า มาตราด้วยกันนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ มี เก้า มาตรานะคะ มีแม่กง แม่กลม แม่เกย แม่โก แม่กก แม่กด แม่กบ แล้วก็แม่กลนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าที่จอจะมีแค่แปดแม่นะคะ อีกเก้าแม่ แม่ที่เก้าก็คือแม่กอกานั่นเองนะคะ เราจะเริ่มด้วยที่มาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ คุณครูยกตัวอย่างคำว่างงนะคะ ลงท้ายด้วยงองูนะคะ เอี้ยง โล่ง ข้างหลัง วังเวงนะคะ ต่อไปนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กลมนะคะ ผม งาม โน้ม ซุ่มซ่าม และตูมตามนะคะ จะลงท้ายด้วยมอหมานะคะ ต่อไปแม่เกย เลย สวย โชย ง่ายดาย สายสร้อยนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าลงท้ายด้วยยอยักษ์นั่นเองนะคะ ต่อไปแม่โก เคี้ยว ดาว เร็ว แวววาว ข้าวเหนียวนะคะ แม่โกลงท้ายด้วยวอแหวนนะคะ ต่อไปแม่กก เผือก เลข โลก ยุกยิก เลิกลัก ก็จะลงท้ายด้วยกอไก่ ขอไข่ คอควายนะคะ ต่อไป มาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ จัด รถ โทษ ฉูดฉาดนะคะ บทบาทนะคะ ลงท้ายด้วย ดอเด็ก ถอถุง สอฤษี ทอทหารนะคะ ต่อไปแม่กบนะคะ เงียบ บาป โลภ เปรียบเทียบ รูปภาพนะคะ จะลงท้ายด้วยบอใบไม้ ปอปลา พอสำเภานะคะ แล้วก็พอพานนะคะ ต่อไปแม่กลนะคะ ซ้อน คูณ วาน ลานบ้าน สัญญาณนะคะ ลงท้ายด้วย นอหนู นอเนน รอจุฬา นอ แล้วก็ นอเนนนะคะ อ่า มาตราตัวสะกดนะคะ จะมีตรงมาตราและไม่ตรงมาตรานะคะ มาตราที่หนึ่งนะคะ แม่กอกานะคะ คำในแม่กอกาเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่า แม่ กา ไก่ ใน ไข่ มา สี่ ห้า ใบ ก็ไล่ ตี หมา ใหญ่นะคะ จะไม่มีตัวสะกดนะคะ คำต่อไปแม่กงนะคะ คำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ เป็นคำแม่กงนะคะ เช่น เลี้ยง ลิง นุ่ง กางเกง วังเวง โล่ง แล้วก็แจ้งนะคะ คำต่อไป แม่กลมคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดเป็นคำแม่กลมนะคะ เช่น มะขาม ยิ้ม ครีม ตุ่ม อูมนะคะ ลงท้ายด้วยมอม้านะคะ ต่อไปแม่เกย คำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เป็นคำแม่เกย เช่น ง่าย ถ้วย คุย เฉย ท้ายทอย ถอยเลย เฉยเมยนะคะ จะลงท้ายด้วยยอยักษ์นะคะ ต่อไปแม่เกล แม่เกลคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ เป็นคำแม่เกลนะคะ เช่น ดาว แวว นิ้ว หิวข้าว เดียว เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดียวนะคะ ต่อไป คำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ เป็นคำในแม่กก เช่น จาก ฉีก สุก ลูก บอกนะคะ นอกจากนี้คำที่มีขอไข่ คอควาย คอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะ ก็ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะ จะเป็นคำในแม่กกด้วย เช่นเลข โลก เมฆนะคะ คำในแม่กกก็จะประกอบไปด้วยกอไก่ ขอไข่ คอควาย แล้วก็คอระฆังนะคะ ต่อไป คำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ เป็นคำในแม่กดนะคะ แต่นอกจากดอเด็กแล้วก็จะมีจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปันตัก ถอมันฐาน ทอนามณโฑ ทอพุเท่า ตอเตา ทอถุง ทอทหาร ทอธง สอฤาษี สอเสือ สอศาลานะคะ ก็อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็ก สะกดนะคะ ต่อไป คำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ เป็นคำแม่กลนะคะ นอกจากคำที่มีนอหนูแล้วก็จะมีคำว่านอเนน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง รอจุฬาเป็นตัวสะกดนะคะ ก็จัดเป็นคำในแม่กลด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ เป็นคำแม่กบนะคะ นอกจากนี้คำที่มีปอปลาพอ พาน ฟอฟัน พอสำเภาเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนกับบอใบไม้สะกดจัดเป็นคำในแม่กบด้วยนะคะ อ่ะเกมฉันอยู่ในแม่อะไรนะคะ ให้นักเรียนช่วยคุณครูตอบคำถามนะคะ ฉันลงท้ายด้วยนอหนูแม่อะไรเอ่ย อ่าแม่กลนะคะ ต่อไปคำว่าอยากลงท้ายด้วยกอไก่แม่ กกนั่นเอง ต่อไปสวย แม่อะไรคะ แม่เกย ต่อไปแบบ นักเรียนลองตอบสิ อ่าแม่กบนาง แม่กง งาม แม่กลมนะคะ ต่อไป สาว แม่โก รวย แม่เกย ลงท้ายด้วยยอยักษ์ อ้าว อันนี้ไม่มีตัวสะกด แม่กอกา ต่อไปดอเด็กสะกด แม่กด ลาบ พอสำเภาแม่อะไรนะ แม่กบนะคะ ภาพ พออาบอ พอออกเสียงบอ บอเป็นแม่กบนะคะ ต่อไปนะคะ เมฆ มอเอ คอ คอควาย แม่กก โลก รอโอกอโลก แม่กกนะคะ ตรวจ ตออัวดอ ตออัวจอตรวจนะคะ แต่ออกเสียงดอเด็กกด บาท แม่กด สัญญาณ แม่กลนะคะ และคำว่าอาคาร แม่กอกานะคะ แม่กอกาก็คือคำว่าอานะคะ คานก็คือแม่กลนะคะ สรุปบทเรียนนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ มีทั้งหมดเก้าแม่นะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง แม่กอกานะคะ สอง แม่กง สาม แม่กลม สี่ แม่เกย ห้า แม่โก หก แม่กกนะคะ เจ็ด แม่กด แปด แม่กบ และเก้า แม่กลนะคะ อ่า กิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ ปสอง ข้อที่เก้า หน้าที่สิบหกนะคะ ส่งคุณครูนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ